คู่แรงงาน เกร็ดความรู้คู่แรงงานลูกจ้างไปประชุมที่ต่างประเทศตามคำสั่งของนายจ้าง คำสั่งให้ผู้ตายพ้นจากตำแหน่ง และมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีเสียชีวิต ต่อมาจำเลยมีหนังสือถึงโจทก์แจ้งปฏิเสธไม่จ่ายเงินทดแทน และแจ้งสิทธิให้โจทก์อุทธรณ์ต่อศาลแรงงานภายใน สามสิบ วัน โจทก์เห็นว่าคำสั่งของจำเลยไม่ชอบ จึงขอให้เพิกถอนคำสั่งจำเลย และขอให้จำเลยจ่ายเงินทดแทนแก่โจทก์ในอัตราร้อยละ หกสิบ ของเงินเดือน มีกำหนด แปด ปี เป็นเงิน สามล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท และดอกเบี้ย รวมเป็น สี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ สิบห้า ต่อปี ของต้นเงิน สามล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ศาลแรงงานกลางพิจารณาแล้วพิพากษาให้จำเลยจ่ายเงินทดแทนตามพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่อง การจ่ายเงิน การป่วยก่อนเดินทางไปประชุมนั้นเป็นอาการป่วยที่ไม่มากและไม่ร้ายแรง เพราะถ้าหากมีอาการร้ายแรงและอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แพทย์ผู้ตรวจรักษาย่อมจะต้องแจ้งให้ผู้ตายรักษาตัวในโรงพยาบาลต่อไป ผู้ตายมิได้เสียชีวิตเนื่องมาจากการเจ็บป่วยที่ต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลวันเสาร์ แต่เสียชีวิตเนื่องจากการเดินทางไปปฏิบัติงานตามคำสั่งของจำเลยด้วยเครื่องบินโดยสารที่ใช้เวลานานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง และเมื่อถึงสนามบินปรากฏว่าอุณหภูมิต่ำมาก ประกอบกับผู้ตายอายุมาก จึงเป็นเหตุให้หัวใจไม่ทำงานและถึงแก่ความตาย อันเป็นการเสียชีวิตเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ พิพากษายกอุทธรณ์ของจำเลย